สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องสวนบุญประจวบ Channel นะครับวันนี้นะครับตามคำเรียกร้องนะครับที่แบบว่าขอเข้ามา เยอะมากนะครับว่าอยากให้ ทำคลิปเกี่ยวกับการขยายพันธุ์นะครับแคทลียานะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาขยายพันธุ์ครับแคทลียาด้วยการเขาเรียกว่าเป็นการผ่าลำนะครับหรือผ่ากอนะครับมันจะที่เรามีอยู่แล้วกอใหญ่จะทำยังไงจะผ่าแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับไปดูก่อนเลยว่าเราจะเลือกแบบไหนที่จะมาขยายพันธุ์ไปครับไป เราก็มาถึงตรงนี้นะครับผมจะเลือก ตรงที่โซนที่ผมเอาไว้แคทนะครับผมจะเลือกไว้ว่าจริงๆนี่เลือกก็แบบเนี้ยกำลังดี คือว่าเขาเรียกว่ากอมันเทลงมาแล้ว อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้เนาะเอาแบบไหนดี เอากอนี้ดีกว่าเนาะ
ก้อนนี้ละ
นะครับเดี๋ยวผมเอากอนี้อันนี้จะเป็นแคทดอกกลาง แคทดอกกลางเขาจะเป็นดอกแบบที่ดอกไม่ได้แบบใหญ่มากครับ
หน้าบ้านมีต้นหนึ่ง
หน้าบ้านมีปะมีนะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างดอกอันนี้จะเป็นแคทดอกกลางนะครับนี่คือกอเขาจะ
มี
ล้นขึ้นมาแล้วนี่ยกกอประมาณ 2-3 ครั้งแล้ว เดี๋ยวเราไปยกเขาอีกหนึ่งรอบไป นี่แคทดอกกลางหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ครับมันก็จะมีหลากหลายสีสันเนาะ หอมหอมหอมไหมหอมไหมลองพิสูจน์หน่อย
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ฮะ
พี่ชอบว่าเขาเป็นโควิด มันไม่หอม
มันไม่ค่อยหอมเท่าไหร่เนาะแคทดอกกลางก็ได้ความแบบว่าได้ความสีแปลกๆนี่เนี่ยน่าจะเป็นสีเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจแคทดอกกลางเรามีหลายสีเนาะ
มันไม่ค่อยหอม สี
เนี่ยหน้าตาดอกเขาเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการหั่นเขาเลยดีกว่าไป วัสดุที่ต้องเตรียมนะครับอันดับแรกก็คือกรรไกรตัดกิ่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นมีดกายสิทธิ์ของผมเองนะครับนี่อย่างที่สองนะครับ อย่างที่สามก็จะเป็นตัวนี้เป็นปูนแดงนะครับปูนแดงหน้าตาเป็นนี้ ปูนแดงนะครับปูนแดงปูนกินหมากนี่นะครับ อย่างที่สี่นะครับก็จะเป็น ไม้ไผ่ก็ได้เป็นแต่ผมง่ายดีมันมีตะเกียบอยู่ก็เลยเอาตะเกียบมาใช้นะครับไม้ไผ่อย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ห้านะครับเป็นมะพร้าวแผ่นนะครับถ้าไม่มีมะพร้าวแผ่นก็ใช้เป็นมะพร้าวสับก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็น กระถางนะครับผมก็ใช้เป็นกระถางที่เคยใช้แหละ กลับมาใช้อีกนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 อย่างนะครับ ก็จะมี 6 อย่างที่จะต้องเตรียมนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราเลือกต้นที่เราจะมาผ่าก่อนนะครับ เราเลือกมาแล้วก็นี่นะครับตอนแรกผมก็เลือกต้นนี้มาเนาะอันนี้เป็นดอกกลางบางคนแบบว่าเอ้ยมันไม่มีต้นอย่างเงี้ยต้นจะอวบๆอย่างนี้ก็เลยเอามาเพิ่มอีกต้นหนึ่งนะครับแล้วก็ เริ่มมาเลยนะครับแล้วก็จะจัดการวัสดุไอ้พวกวัชพืชก่อนนะครับ ถอนวัชพืชออกไปก่อนนะครับปึ๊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 บ นี่ แล้วเราก็จะเห็น ส่วนลำแบบนี้นะครับ อันนี้จะมีกออยู่ตรงนี้เนาะอันนี้เป็นกอครับ ลำอันนี้ลำหน้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เลือกเลยครับเราจะเลือกไว้จริงๆให้เลือกไว้อย่างน้อยสักสองลำนะครับผมก็จะเลือกทั้งหมด3ลำนะครับนี่อย่างนี้นะครับเห็นอย่างนี้เนาะ เห็นไหม เดี๋ยว เห็นอย่างนี้นะครับเราก็เลือกรอยต่ออย่างนี้แล้วก็ลงดาบไปเลยนะครับฟึบมาอย่างนี้ แล้วเราก็จะได้มาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ ในกระถางนี้ก็ จะผ่าได้ทั้งหมด2หน้านะครับ
มาค่ะถือให้ มีไม่ต้องมาให้เขา
นี่ผมผ่าเป็น2หน้านะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มันมีผุแล้วด้วยก็มี ตัวนี้ก็จริงๆอย่างเงี้ยมันก็ยังได้อยู่นะครับแต่ว่า เหมือนจะแบบว่ามะพร้าวเริ่มต้นเลยนี่คือมะพร้าวอันนี้เขาเริ่มหมดอายุแล้ว นะครับมะพร้าวเขาหมดอายุมันทำให้ ลำต้นเขาสารดูดซับสารอาหารไม่ดีนะครับแล้วพาเป็นเชื้อราแต่แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับแบบนี้ใช้ได้เหมือนกันก็จะมีทำอีกวิธีหนึ่งนะครับมาแล้วมาดู ต้นนี้ต่อนะครับ อันนี้ก็เราก็เลือกกอที่ เลือกลำหน้าเหมือนเดิมนะครับ
เอาวัชพืชออกเหมือนเดิม
เราจะเอาวัชพืชออกเหมือนเดิมนะครับ
มีคนถามว่ามันคืออะไร
ก็ <laughs> มันก็คือวัชพืชนั่นเอง จะเลือกเอาลำหน้าเลยนะครับ เห็นแล้วนี่นะ ผมเลือกเอาลำหน้ามันจะเป็น3ใบพอดี1 2 3นี่3ใบเลือกลำหน้าแล้วก็ลงดาบเลยนะครับ
ดาบสั้นไปแล้ว
<laughs> มันจะเอาออกยากนิดนึงเพราะรากมันติดกัน
ได้ไหม
ได้อยู่
นะคะจะ
ได้มาแล้วครับ นี้นะครับ อันนี้ก็จะผ่ากอมาตัวนี้น่าจะเอาอีกไม่ได้เพราะว่าเขาจะเหลือกอเล็กเกินไป ครับนี่เขาก็จะเหลือประมาณนี้นะครับพอลำที่เราตัดออกมานะครับก็อย่าลืมทาปูนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ทาปูนเนาะอย่างนี้ทาปูนนะครับ หลังจากที่เราตัดมาอย่างนี้นะครับก็จะเหลือลำตัวนี้นะครับ ก็ใช้วิธีเหมือนเดิมครับใช้ปูนแดงนะครับปูนแดงทา นี่นะครับทาไว้อย่างน้อยประมาณสัก5 นาทีนะครับเพื่อเป็นการสมานแผลเขาก่อนนะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะมาจัดการแต่งรากนะครับ ก็จะมาแต่งรากนะครับเนี่ยรากที่เป็นอย่างนี้เรา ตัดแต่งไปเลยนะครับตัดเล็มไปเลย กรรไกรนี้มันฝืดนิดนึงนะครับ อันดีๆหายหมดครับ นี่นะครับเราก็จะตัด อย่างพวกนี้ตัดไปให้เจอเขียวนะครับให้เจอเขียวก่อน คำว่าเจอเขียวคือเจอแบบนี้ครับ ที่เป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับถ้าเป็นสีดำแบบอย่างนี้ตัดไปก็อาจจะเจอสีเขียวนะครับ ไม่งั้นเชื้อราจะเข้าต้นได้นะครับ นี่นะครับเนี่ยที่เป็นดำๆอย่างนี้ตัดให้เจอสีเขียวครับ อย่างนี้ครับ แต่ถ้าแบบนี้อยู่แล้วเห็นปลายเขียวอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องแต่งก็ได้นะ นี่นะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับพอเสร็จกระบวนความตรงนี้นะครับเราก็จะมา ผมจะใช้เป็นอันนี้ผมจะใช้เป็นมะพร้าวแผ่นนะครับ เรากะดูก่อน
มะพร้าวแผ่นแบบทำหวายอะ อันเดียวกัน
ถ้าไม่มีแผ่นก็ใช้เป็นมะพร้าวสับก็ได้นะครับ เราจะโอบเขาประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องโอบเก็บรากหมดนะครับยิ่งถ้าเป็นรากอย่างนี้จะดีเลย แล้วก็จะโอบขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ง่ายมากครับตัวนี้ง่ายมาก นี่นะครับ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับตะเกียบที่เอาไว้นะครับ ผมจะไว้ช่วยประคองต้นนะครับเราก็จะหาตำแหน่งที่ดูว่าจะเป็นตัวไหนที่เป็นตัวหลักในการประคองครับผมจะเลือกลำนี้เป็นตัวหลักนะครับเพราะว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งของกระโดงที่สุดนะครับ
พี่พูดว่าอะไรนะ
กระโดง ก็คือส่วนตรงกลางเหมือนกระโดงเรือครับ มันจะอยู่ในตำแหน่งกระโดงที่สุด
ที่เขามีธงนะ
ใช่ใช่มันจะอยู่คือส่วนที่ตรงกลางแล้วเหมือนว่ามันจะเป็นส่วนที่ใจกลางที่สุดนะครับ เราก็จะใช้ ตัวนี้มามัดเลยครับ คือที่ต้องใช้ตัวนี้มัดไว้คือไม่ให้เขาโยก เวลาบางทีเรารดน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยลมพัดมันจะโยกพอโยกปุ๊บ มันจะทำให้ ตัวรากเขานะครับมีการกระทบกระเทือนได้ อย่างแน่นอน
สุดท้ายต้นไม้ก็ตาย
ใช่สุดท้ายต้นไม้จะตายเพราะว่าพอรากเขากำลังจะเดินไปเจอการโยกรากสะเทือนนี่มันก็มีผลแล้วนะครับ แล้วก็มัดไว้นะครับ นี่ นี่นะครับอย่าง ง่ายๆนะครับสไตล์สวนบุญประจวบในการ ขยายพันธุ์ด้วยการผ่าลำนะครับนี่ก็ คือผมจะเน้นว่าส่วนหนึ่งนะครับสังเกตดูว่าส่วนหนึ่ง จะต้องอยู่ข้างเหนือมะพร้าวนะครับอีกส่วนหนึ่งจะต้องอยู่ข้างในมะพร้าวเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตัวนี้เขาเรียกว่ารากกึ่งอากาศครับกึ่งอากาศอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าแปลไทยเป็นไทยก็คือรากที่อยู่ได้โดยก้ำกึ่งว่าจะอยู่กับวัสดุปลูกนะครับหรือจะอยู่ได้ด้วยอากาศนะครับก็กึ่งอากาศก็นี่แหละความหมายของเขานี่นะครับก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้นะครับอันนี้สำหรับรากที่แบบว่ามันสวยเนาะแต่ถ้าเป็นรากไม่สวยอย่างตัวนี้นี่ เรามาต่อกับตัวนี้ รากอย่างนี้ที่มีการตัดแต่งนี้นะครับเราก็เหมือนเดิมครับ ผมใช้เป็นมะพร้าวแผ่นอีกครับ
แช่น้ำให้ไม่ใช่
อย่าลืมแช่น้ำก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะแข็ง แล้วก็มันจะฝาดมันจะมีสารเทนินอยู่จะทำให้ โตช้านะครับเราก็เหมือนเดิมครับเราก็จะโอบไปก่อน กะว่าน่าจะลงพอดีอย่างนี้ มันไม่พอดีครับ ก็ต้องเสริมให้มันพอดี
เมื่อกี้ลูกพี่มาออกหน้ากล้อง
จะมีสมุน
ใช่ไหม
นี่ครับมันก็จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วก็เหมือนเดิมครับหาตำแหน่งกระโดงที่สุดนะครับ
ถ้ารากมันเกาะแล้วเอาออกได้ไหม เรา
ได้เอาออกก็ได้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เอาออกครับ จะเอาไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ผุไปเอง เดี๋ยว รากเดินมันก็ ไอไม้ไผ่หรือตะเกียบที่เราใช้มันก็ผุพอดี เดี๋ยวมันก็จะหลุดหายไปโดยปริยาย หายไปแล้ว ลวด
มาเร็วแม่สีกมาให้
สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมใช้ไม้ มาทำกระโดงให้เขาก่อนนะครับ คือมาช่วยประคองเขาไว้ก่อนเนี่ย ก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่ มายังเหลืออีกหนึ่ง กระถางถ้าแบบนี้นะครับจริงๆอ่ะ ถ้าแบบนี้เขาก็ไม่ตายนะครับ เราก็จะใช้วิธีการ โอบให้ค่อนข้างจมนิดนึงนะครับเพราะว่ารากเขาไม่มีพอรากไม่มีปุ๊บมันจะไม่มีตัวที่ช่วยเก็บความชื้นครับ ตอนนี้เราก็ใส่ไปเลย
ได้ มันจะแน่นนะ
มันจะแน่นแค่มะพร้าว แต่เดี๋ยว แต่จริงๆตัวเนี้ย ถ้ามันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็ เพราะว่าถ้าจะทำเป็นกอแบบนั้นนะมันจะต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวของเขาจะนานหน่อย
ถ้าเอาไปนอนไว้ได้ไหม
จะแนะนำ เอาไปนอนไว้เขาเรียกว่าการปั่นตูดถ้าทับศัพท์ของ กล้วยไม้เขาเรียกว่าเป็นการปั่นตูดเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าผมจะอธิบาย อย่างละเอียดเกี่ยวกับการปั่นตูดนะครับแต่ผมจะบอกแบบว่าแค่คร่าวๆก่อนว่าถ้าเป็นลำแบบนี้เนาะ ที่มันเหมือนว่ามันจะไม่ ไปเป็นกอก็จะไม่ค่อยสวยแหละ อย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับขอให้เขาติดแบบติดช่วงนี้มานิดๆหน่อยๆเนี่ยช่วงโคนมา เราก็เอาไปนอนไว้นะครับนอนกับ มะพร้าวเงี้ยนอนไว้กับมะพร้าวสับอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับนอนไว้แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับให้เขาโดนแสงแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นทุกวันปกตินะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นหน่อนะครับ เขาก็จะขึ้นหน่อมาแบบ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปจะพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้พักไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า มา แล้วก็เราจะมาพูดถึงเรื่องตรงนี้ก่อน นะครับพอได้มาแบบนี้ปุ๊บนะครับ ใน 1-2 วันแรกเราไม่ต้องไปรดน้ำเขานะครับประมาณเอาเป็นว่าประมาณสัก2วันนะครับก็พักไว้ในที่ร่มก่อน คือที่ที่ยังไม่ต้องมีแสงนะครับ ก็พักไว้ก่อนนะครับแล้ววันที่2เราก็รดน้ำปกตินะครับใน ตอนที่เราผ่าเนี่ยผมยังไม่แนะนำให้ใช้ยาเร่งรากนะครับ จะใช้ได้ในวันที่3นะครับก็คือพอเรารดน้ำเสร็จปุ๊บใช่ไหม วันที่3เรารดน้ำเสร็จปุ๊บประมาณสัก 10-20 นาทีให้น้ำเขามันมาปุ๊บแล้วก็สามารถใช้เร่งรากนะครับหรือว่า เป็น สูตรอะไรของเราก็ตามนะครับเอามา ฉีดใส่เขาได้นะครับฉีดใส่ทั้งรากทั้งต้นอะไรบำรุงไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่า พอช่วงประมาณ3วันเนี่ยแผล ที่เราได้ตัดไปเนี่ยเขาก็จะสมานแล้วตอนเนี้ยก็ เขาก็จะมีความชื้นจากมะพร้าวอยู่ส่วนหนึ่งนะครับที่จะพอประคองเขาได้นะครับ แล้วก็พอเราได้รดน้ำแล้วก็ค่อยใช้ยาเร่งรากเลยกันเนาะอันนี้ก็จะเป็น วิธีการ ขยายพันธุ์ แคทลียานะครับแบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองทดลองทำดูที่บ้านนะครับที่มีอยู่แล้วกอใหญ่และอยากจะทำก็คือทำประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปถ้าไม่มีมะพร้าวแผ่นอย่างนี้นะครับก็ใช้มะพร้าวสับหรือถ่านก็ได้นะครับถมเข้าไปเลยนะครับถ้าเป็นมะพร้าวตัวนั้นเนาะเอาถมไปเลยนะครับก็ ง่ายๆครับประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ถ้ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็อย่าลืมพี่ๆที่ชมคลิปผมครั้งแรกก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ทำคลิปดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ต่อๆไปนะครับ แล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปมีขายของเช่นเดิมครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ หมดปัญหากล้วยไม้ไม่ออกดอกนะครับกับตัวนี้เลยครับทวินเฟอร์ตี้นะครับใช้ฉีดพ่นตอนที่กล้วยไม้หมดดอกนะครับแล้วเราก็ได้ดูดอกเขาแบบนี้อีกนะครับ ผมมีจำหน่ายครับในราคา120 บาทนะครับเป็นปุ๋ยเกล็ด1ช้อนชาต่อน้ำ1ลิตรครับใช้ได้ยาวๆเลยครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับ